หนึ่งนาที ห้าสามศูนย์หมดเวลา
บนฟ้ามีดาววาววาน
หมดเวลา
หมื่นล้านลงลอยแต่พี่จ้องดาวดวงน้อยดวงหนึ่งไว้ บอบบางไม้แรงมีแค่แสงรำไร ดาวที่ใครและใคร ไม่มอง มีน้องเป็นดาววาววับ ระยับในใจ ไม่ข้อดวงจันทร์ดวงไหน
นะครับขอความร่วมมือให้เราด้วยนะครับ
ไม่ไฟ ปอง
ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
อยู่ไกล ไร ดี ดาวดวงนี้คุ้มครอง
ต่อไปครับ
และขึ้นไปมีน้องคอยคุ้มใจ
ช่วงที่ ล้อ
เจ้าดาวดวงน้อยกลางใจเจ้ามีความหมายเท่าชีวิต มันคือพรหมลิขิต ที่ฟ้าคงคิดไว้ ไม่อาจเรียงร้อยถ้อยคำว่าเจ้างดเจ้างามเพียงไหน เจ้าคือดาวประจำดวงใจ จะขอรักเจ้าจนตายจากกัน สิ่งเดียวที่เป็นความหวังส่งทางกลางไกล ได้ซึ้งถึงใจกับใจ ที่ผูกพัน เจ้าดาวแสนดี อยู่กับพี่นานนาน และสายตาส่งกันผ่านฟ้าไกล เจ้าดาวดวงน้อยกลางใจ เจ้ามีความหมายเท่าชีวิต มันคือพรหมลิขิต ที่ฟ้าคงขีดไว้
หมู่สามหมวดสามค่ะ
สามหมวดสามครับใช้เสื้อ
ไม่อาจเรียงร้อยถ้อยคำว่าเจ้างดเจ้างามเพียงไหน
มีเช็คอะไรยังครับ
เจ้าคือดาวประจำดวงใจ
ทำความเคารพ
จะขอรักเจ้าจนตายเจ้าดาวดวงน้อยกลางใจ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งประธานในพิธี ทั้งหมดเอา ตรง
เจ้ามีความหมายเท่าชีวิต มันคือพรหมลิขิต
ในฐานะผู้บังคับบัญชาของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน และครอบครัว ในการที่ท่านสามารถผ่านการสอบแข่งขัน และคัดเลือกให้เป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร ผมถือว่าเป็นความสำเร็จที่สำคัญขั้นหนึ่ง ของการรับราชการเป็นตำรวจอาชีพของท่าน
หรือโรงพักพูดง่ายๆเลยแล้วกันโรงพักนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจ
เมื่อได้รู้ว่าจะเป็นในร้อย บ่อยๆแอบยิ้มกับใจทำได้อย่างไรฝันไปหรือเปล่า จากชั้นประทวนก็พอคู่ควรเทียบชั้นมีดาวเขาเรียกเรื่องราวปั้นดินเป็นดาวของชาวนักสู้ เส้นทางที่ใช่คือนายทหาร พ้นด่านอันแสนยากเข็ญผ่านเรื่องลำเค็ญสอนใจเรียนรู้ ต้องเดินตามรอยสู่ฝันที่คอยมานานน่าดูน้อมทุกสิ่งมาเป็นครูให้ใจ เสมอ โอ้จากนี้ไปแบกรับภาระผู้หมวดใหม่ไม่ให้ใครติชินว่าเซอ พร้อมเป็นผู้นำสิ่งดีที่ทำผู้ตามไม่เกิด
ทำความเคารพผู้ตรวจสอบการฝึก หมดเท้า ตรง
ยศในร้อยพร้อมเสนอไม่เพ้อเจ้อสร้างความแตกร้าว เมื่อได้รู้ข่าวว่าเป็น
ผม นักเรียนอบรมเกษมหอมเนียม
ในร้อย
สังกัดหมวดสาม กองร้อยที่ห้า
สักหน่อยงานนี้ฉลองเชิญเพื่อนพี่น้องร่วมวงกินข้าว
ได้นำนักเรียนอบรม จำนวนสามสิบสามนาย มาเพื่อทดสอบการฝึกท้าบุคคลมือเปล่า
หมู่จ่าเพื่อนกันเรื่องมิตรสัมพันธ์ยังคงยืดยาวแม้ว่าบ่าจะมีดาวพบเพื่อนเก่าพร้อมสังสรรค์
บัดนี้พร้อมแล้ว ครับ เชิญ ระเบียบ ปัง
เก้าวันศุกร์มันดีอยู่ก็ย้ายการลงมาเราลงไปตรงไหนเราตรงนั้นเราก็เชื่อ
โอ้จากนี้ไปแบกรับภาระผู้หมวดใหม่ไม่ให้ใครติชินว่าแซ่ พร้อมเป็นผู้นำสิ่งดีที่ทำผู้ตามไม่เกิดยศในร้อยพร้อมเสนอไม่เพ้อเจ้อสร้างความแตกร้าว เมื่อได้รู้ข่าวว่าเป็นในร้อย สักหน่อยงานนี้ฉลองเชิญเพื่อนพี่น้องร่วมวงกินข้าว หมู่จ่าเพื่อนกันเรื่องมิตรสัมพันธ์ยังคงยืดยาวแม้ว่าบ่าจะมีดาวพบเพื่อนเก่าพร้อมสังสรรค์